สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตต้นบักทุเรียนให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ทุเรียนรุ่นนี้ก็ ตกเข้าไปแล้ว2 ปี 7 เดือน 8 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง ก็รู้สึกว่า ก็ไคอยู่ ก็รู้สึกว่ามันก็สิงามอยู่ถืกฝนถืกหยังขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันก็ ใบก็รู้สึกว่าเขียวเข้มดีพี่น้อง ก็ เทคนิคการปลูกบักทุเรียนนี่ก็ ปลูกบ่ยากพี่น้อง แต่ว่าหึงรักษายาก การรักสมรักษานี่โอ้ยาก บ่คือพืชแนวอื่นพี่น้องบ่คือพืชแนวอื่น บ่คือ ผลไม้รากไม้แถวๆบ้านเฮาที่ปลูก ปลูกยากอีหลีพี่น้องบักทุเรียนนี่ปลูกยากอีหลียอมรับเลย ในสวนนี่ก็ เกษตรสุดใจก็ได้อัปเดตลงไปหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องตั้งแต่เริ่มแรก เริ่มปลูกมาพู้นละ อัปเดตมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ ว่างๆพี่น้องมื้อนี้ว่างๆก็เลยก็คือจากไล่พี่น้องได้เบิ่ง ว่า คืบหน้าของบักทุเรียน2 ปีกว่านี่มันสิ งามส่ำใดพี่น้อง พี่น้องก็ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่เกษตรสุดใจได้ลงคลิปมานั่นล่ะ ในสวนของเกษตรสุดใจนี่ก็ มีเดิมๆล่ะพี่น้องมีกล้วยมีข่ามี ฝรั่งมี โอ้มีแนวกินหลากหลายพี่น้อง มีกล้วยกล้วยกัน หลายกว่าหมู่ล่ะพี่น้องกล้วย ก็มีกล้วยมี กำลังออกเครือก็หลายพี่น้องกำลังออกเครือก็หลาย มีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า นี่ก็ ต้นทุเรียนต้นนี้4 ปี 4 ปีสิเข้า5 ปีแล้วล่ะพี่น้อง ฮอดเดือน3เดือน4ก็ครบ5 ปี หมู่รุ่นใหญ่นี่ก็มีแค่2ต้นพี่น้อง ทุเรียน สำหรับเครือกล้วยนี่ก็เครือใหญ่พี่น้องเครือใหญ่ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็ ต้นนี้แหละมันออกดอกพี่น้อง ปีหน้ามาลองเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเป็นตาเอาไว้บ่ ถ้ามันออกดอกมาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน นี่ก็กล้วยไข่พี่น้อง เกษตรสุดใจปลูกไม้ก็เอามาปลูกเสริมก็มีหลายต้นอยู่พี่น้อง นี่รุ่นนี้ก็รุ่น2 ปี รุ่น2 ปี อันนี้ก็เอามาปลูกไม้ปลูกทดแทนต้นมันตายพี่น้องปลูกทดแทนต้นมันตาย ก็รู้สึกว่าแตกยอดดีพี่น้องแตกยอดดี ยอดออกสวยอยู่ ต้นนี้ก็2 ปีคือกันพี่น้อง ส่วนนี้ก็2 ปีแหละพี่น้อง ทุเรียน ก็มีพริกเสริมไปนำแน่ พอได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้อง นี่ก็ กล้วยหอมทองพี่น้องกล้วยหอมทอง โอ้ โทรศัพท์เกษตรสุดใจนี่ก็จักว่าเป็นจั่งใดดอกพี่น้อง กับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายโทรศัพท์ก็ได้พี่น้อง เอาใจแน่บ่ได้ยาก คือว่าล่ะโทรศัพท์มันเก่าพี่น้องอัดไปอัดมาหาลางเทื่ออัดบ่จบก็มี เกษตรสุดใจว่าสิเอาลงก็ลงบ่ได้พี่น้องมันอัดบ่จบ มันตัดไปก่อนพี่น้อง ก็รู้สึกว่ามันเป็นจั่งใดดอกโทรศัพท์ก็ได้ โซนนี้ก็ แถวนี้ก็มี4ต้นพี่น้อง ต้นสวยๆงาม ปลูกผสมผสานกันไปแหละพี่น้องทางล่างก็เอาพริกกำลังลงบักพริกพี่น้อง หมูส้นเก่าๆก็ ยุบไปหมดละตายไปหมดแล้ว ฝนตกดุพี่น้องฝนตกดุอื่น ก็รู้สึกว่างามพี่น้องรู้สึกว่างาม ด้านข้างนี่ก็มี อ้อยเด้อพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50ลำไยพี่น้องลำไย ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินมาแล้วพี่น้อง ไม่ถ้าพี่น้องกายไปกายมาหาเที่ยวผู้ใดอยาก ก็เจ้าก็ว่ามาขอก็ แจกจ่ายกันไป ก็รู้สึกว่า ก็งามพี่น้องงาม ไม่ได้ปลูกขายดอกพี่น้องปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน แจกพี่แจกน้องผู้ใดอยากได้มาปลูกกะมาเอา ปันให้ไปปลูกพี่น้อง โซนทางนี้กับ บ่อปลาพี่น้องปลากำลังหลายพี่น้องปลากำลังหลาย ถึงออกลูกออก แพร่พันธุ์มาหลายพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำก็เต็มสาแล้ว ฝนตก ก็ดีแล้วพี่น้องเฮาสิมีอยู่มีกินปลูกไป หลายหลายอย่างรอบข้างก็มีค่า เกษตรสุดใจนี่สิขยายออกอยู่พี่น้องสิขยายอยู่มันกอมันใหญ่แล้วพี่น้อง ซับดูแล้ว ก็สิขยายออก มองได้ว่างๆก็เกษตรสุดใจนี่ก็สิเอาลงเลยพี่น้องเอาลงเลย ปลูกแบบผสมผสานไปเลย ให้มันมีหลากหลายเลยมีแนวอยู่แนวกินหลากหลาย สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง บรรยากาศดีๆก็อยากมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เข้ามาชม จังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ พอให้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ให้กำลังใจกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ